สวัสดีครับนักเรียนพบกับครูโอ Manit Sukmanee ในรายวิชาดนตรีน่ารู้บายครูโอระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 และสัปดาห์นี้นะครับก็เป็นสัปดาห์ที่ 8 เรายังคงอยู่ในเรื่องของหน่วยการเรียนรู้ที่ 2 จังหวะและการร้องเพลงครับแต่ว่าสัปดาห์นี้จะเป็นสัปดาห์สุดท้ายละของหน่วยการเรียนรู้นี้นะครับพอเราเรียนหน่วยการเรียนรู้นี้จบปุ๊บนะครับคุณครูก็จะมีแบบทดสอบหน่วยที่2นะครับที่เป็นกขคงเหมือนที่คุณครูให้เคยทำในไลน์นี่แหละเนาะอันนั้นเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนะครับอ่ะเข้าเรื่องกันเลยนะครับ วันนี้นะครับเรา จะฝึกการร้องเพลงประกอบจังหวะ คราวที่แล้วเนี่ยเราฝึกในเรื่องของการอ่านบทกลอนใช่ไหมนี่ของของเธอนั่นของของฉันนะครับเดี๋ยวปรับกล้องนิดนึงเพื่อความหล่อ นี่ จะได้เห็นมือนะครับเห็นมือไหมเอ่ยอ้าวไม่เห็นคุณครูปรับอีกฟืบนี่ จะได้เห็นมือชัดๆนะครับพอดีกล้องอยู่ด้านล่างลูกนะคุณครูเลยมองข้างล่างนะครับ ไปดูกันเลย นะครับคราวที่แล้วที่เราฝึกท่องกลอนมีแต่การท่องเฉยๆกอเอ๋ยกอไก่ขอไข่อยู่ในเล้าธรรมดาเลยนะครับไม่ใช่การร้องเพลงแต่ในสัปดาห์นี้จะเป็นการร้องเพลงนะครับแล้วเราก็ปรบมือไปด้วยแล้วมาดูซิว่านักเรียนปรบมือได้ตรงจังหวะไหมนะครับ เพลงแรกนะครับเพลงจับปูดำนะครับนักเรียน จับปูดำ ขยำปูนา จะจับปูม้าคว้าปูทะเล สนุกจริงเอ่ยแล้วเลยนอนเปล ชะโอละเห นอนเปลหลับไป อ่ะทุกคนเคยได้ยินเพลงนี้แน่นอนอย่างน้อยคุณพ่อคุณแม่นะครับคุณปู่คุณย่าคุณป้าคุณลุงต้องเคยเปิดเพลงนี้ให้หนูๆฟังแน่นอนนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาร้องพร้อมกันก่อนยังไม่ต้องปรบมือนะครับ1 2 3จะจับปูดำขยำปูนาจะจับปูมาคว้าปูทะเลสนุกจริงเอ่ยแล้วเลยนอนเปลชะโอ ละเหนอนเปลหลับไปจะจับปูดำขยำปูนาจะจับปูมาคว้าปูทะเลสนุกจริงเอ่ยแล้วเลยนอนเปลชะโอละเหนอนเปลสุขใจเอ้านอนเปลหลับไปสุขใจมาจากไหนครับเนี่ย อ่ะทีนี้หนูเห็นจุดแดงๆไหมครับเดี๋ยวคุณครูใช้ปากกาสีเขียวเหมือนเดิมเนาะ เอาเขียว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  นี่ เครื่องหมายบวกนะครับรูปสีแดงคือจุดที่นักเรียนจะต้องฝึกปรบมือนะครับให้ปรบมือไปด้วยแล้วก็ร้องเพลงไปด้วยนะครับดูซิว่าเราจะปรบตรงไหม นะครับเดี๋ยวไปพร้อมๆกันกับครูโอเนาะ เตรียมนะครับ1 2 3จะจับปูดำขยำปูนาจะจับปูมาคว้าปูทะเล สนุกจริงเอ่ยแล้วเลยนอนเปลชะโอ ละเหนอนเปลหลับไปได้ไหม อีกสักรอบหนึ่งนะครับช้าๆนะครับ ร้องไปด้วยนะครับแล้วก็ปรบมือไปพร้อมกับครูโอด้วยนะครับ1 2 3จะจับปูดำขยำปูนาจะจับปูมาคว้าปูทะเล สนุกจริงเอ่ยแล้วเลยนอนเปล ชะโอ ละเหนอนเปลหลับไป ได้ไหมครับ ลองฝึกกันบ่อยๆนะครับเด็กๆ ต่อไปเพลงเป็ดอาบน้ำกาบกาบกาบเป็ดอาบน้ำในคลองตากระจ่องแลมองเนี่ยอันนี้ยิ่งกว่าเพลงจับปูดำเมื่อสักครู่อีกนะครับอ่ะลองท่องโน้ตไปพร้อมกันก่อนไม่ใช่ท่องโน้ตท่องเนื้อเพลงไปพร้อมกันก่อนยังไม่ต้องร้องเพลงนะครับ1 2 3กาบกาบกาบ เป็ดอาบน้ำในคลองตาก็จ้องแลมองเพราะในคลองมีหอยปลาปู กาบกาบกาบ เป็ดอาบน้ำในคู ตาก็จ้องแลดูเพราะในคูมีหอยปูปลาหอยปูปลานะครับหอยปูปลานะลูก ได้แล้วแหละโอว่าได้แล้วแหละเพลงนี้นะครับ ร้องเพลงก่อนยังไม่ต้องปรบมือ1 2 3กาบกาบกาบเป็ดอาบน้ำในคลองตากระจ้องแลมองเพราะในคลองมีหอยปลาปู กาบกาบกาบ เป็ดอาบน้ำในคู ตาก็จ้องแลดูเพราะในครูมีหอยปูปลา บางทีคุณครูก็อ่านยากเหมือนกันนะครับในครูในครูในครูนะครับคออูคูหมายถึงคูน้ำบ่อน้ำท่อน้ำแบบนี้เป็นร่องน้ำที่มีน้ำอยู่แต่ถ้าเกิดคอรออูครูอันนี้คุณครูนะครับไม่เหมือนกันนะลูกอ่ะ ปรบมือไปพร้อมกันดีกว่านะครับ อ่ะไปพร้อมกันเลยนะครับปรบมือด้วยนะครับนักเรียน1 2 3กาบกาบกาบปึ๊บนี่ตรงนี้นะครับมันไม่มีเนื้อเพลงใช่ไหมเอ๊ะมันไม่มีเนื้อเพลงมันไม่มีเนื้อเพลงแต่ทำไมคุณครูโอใส่เครื่องหมายบวกแบบนี้ล่ะ แปลว่าเขาไม่ร้องนะครับเขาไม่ร้องแต่เราต้องปรบมือเพราะเป็นการยืนจังหวะเอาไว้นั่นเองนะครับทำให้จังหวะมันต่อเนื่อง แบบนี้นะครับไปเรื่อยๆนะครับอ่ะ ถ้าเข้าใจกันแล้ว เราเห็นมีเครื่องหมายบวกไม่ว่าจะยังไงก็ต้องปรบมือนะครับเอาละพร้อมกันใหม่อีกรอบนึงนะครับ1 2 3กาบกาบกาบ เป็ดอาบน้ำในคลอง ตาก็จ้องแลมองเพราะในคลองมีหอยปลาปู กาบกาบกาบ เป็ดอาบน้ำในคู ตาก็จ้องแลดูเพราะในคูมีหอยปูปลา อ้าวได้ไหมครับ ได้ไหมเอ่ย อุ้ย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  ได้ไหมลูก ลองไปฝึกร้องกันนะครับแล้วปรบมือนะครับที่ครูเป็นห่วงในเพลงเป็ดอาบน้ำเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของเนี่ยที่มันว่างๆแบบนี้เห็นไหมเนี่ยที่เราต้องปรบมือแล้วมันไม่มีเสียงร้องนะครับ ปรบมือไปด้วยพยักหน้าไปด้วยก็ได้นะครับจะทำให้เราแม่นในจังหวะมากขึ้น เอาละ การบ้านอีกแล้วจ้าการบ้านก็คือให้นักเรียนนะครับเลือกเพลงมาหนึ่งเพลงไม่ว่าจะเอาเพลงเป็ดอาบน้ำก็ได้หรือเพลง จับปูดำ เมื่อกี้ก็ได้นะครับเอาเพลงไหนก็ได้เลือกมาหนึ่งเพลงนะครับที่ตัวเองชอบนะครับร้องเพลงแล้วก็ปรบ มือตามจังหวะมาด้วยนะครับโอเคเนาะอย่าลืมแนะนำตัวเนาะ ผมเด็กชาย Manit Sukmanee ชั้นป .1/1 เลขที่ 5 วันนี้จะมา ร้องเพลง จับปูดำครับเริ่มเลยจะจับปูดำก็ว่าไปนะครับเอาละก็จบกันแล้วนะครับในหน่วยการเรียนรู้ที่2ในเรื่องของจังหวะและการร้องเพลงนะครับมีทั้งเรื่องของจังหวะความช้าความเร็ว เรื่องของ อะไรอีกนึกก่อน จังหวะมีด้วยกัน2ประเภทก็คือจังหวะสากลเป็นของชาวต่างชาตินะครับไม่ใช่ของคนไทยเนาะจังหวะสากลก็มีจังหวะมาร์ชตึกตึกตึงตึกตึงตึกตึงกับจังหวะอินเดียนแดงตึงตึงตึกตึงตึงตึงตึกตึงใช่ไหม ส่วนจังหวะเพลงไทยนะครับเราก็จะมีอัตราจังหวะแบบ3ชั้นนะครับโดย มี3ประเภทก็คือ3ชั้น2ชั้นและชั้นเดียวนะครับ3ชั้นจังหวะช้า2ชั้นจังหวะปานกลางและชั้นเดียวจังหวะเร็วครับ ต่อมาเราได้เรียนในเรื่องของการอ่านบทกลอนนี่ของของเธอนั่นของของฉัน ใช่ไหมเราสับเปลี่ยนกันว่าไปนะครับและสุดท้ายในสัปดาห์นี้เราก็ได้เรียนในเรื่องของการร้องเพลงประกอบกับการเข้าจังหวะหรือการปรบมือนั่นเองนะครับอย่าลืมทำการบ้านอัดคลิปวิดีโอมาส่งคุณครูด้วยพบกันใหม่สัปดาห์หน้าในรายวิชาดนตรีน่ารู้บายครูโอระดับชั้นประถมศึกษาปีที่1สวัสดีครับบ๊ายบาย